วิชาลับผลิตความมั่งคั่งนะครับ หลายๆ คนอาจจะเคยเรียนเรื่องการตั้งเป้าหมายไปแล้ว บางคนอาจจะไปสัมมนาเรียนคอร์สออนไลน์ แล้วลองมาตั้งเป้าหมายช่วงแรกอ่ะทุกคนจะรู้สึกเหมือนกันคือตื่นเต้น แล้วความตื่นเต้นก็หายไป หลายคนสงสัยว่าทำไมเขาตั้งเป้าหมายแล้ว แล้วเป้าหมายเขาใหญ่ด้วยนะ think big ด้วยทำไมเขาถึงไม่สำเร็จนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ถ้าคุณนะเปิดตาที่ 3 แล้วนะครับ คุณรู้เหตุผลแล้วแหละว่าทำไมถึงไม่สำเร็จ แต่ผม confirm ให้ ใครก็ตามที่ตั้งเป้าหมายว่าชีวิตอยากร่ำรวย อยากเป็นเจ้าของธุรกิจแบบที่ผมแบบที่อาจารย์บัณฑิตทำอยู่นะครับ อยากมีชื่อเสียง อยากเป็นแสงสว่างให้กับคนไทยนะครับที่อยู่ทั่วโลก แต่ทำไมหมอทีมทำได้ อาจารย์บัณฑิตทำได้นะครับครูนิดหน่อยโค้ชใหม่ครูรุ้งทำไมทำได้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่ต่างกันคือ เป้าหมายนั้นต้องบวกด้วยเหตุผล เวลาที่คุณตั้งเป้าหมายเฉยๆเนี่ยวันหนึ่งสมองของคุณจะค่อยๆลืมเป้าหมายนั้นได้ แล้วมันจะชินกับเป้าหมายนั้น เพราะว่าอย่างเช่นคุณพูดเรื่อง100 ล้านอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าเห็นภาพตัวเองขับรถ100 ล้าน นะครับขับลัมโบกินี่ขับมาเซราติขับเบนลี่คันละ40 ล้าน มันจะตื่นเต้นแค่ช่วงแรกๆครับ เพราะการ visualization เนี่ย มันจะส่งผลกับร่างกายได้น้อยลง เพราะว่าคนเรามันมีความทรงจำเดี๋ยวมันก็เบื่อเหมือนคุณอะสมมุติถ้าคุณ ใช้มือถือเครื่องหนึ่งตอนแรกคุณจะตื่นเต้นกับ iPhone สักพักหนึ่งคุณจะรู้สึกว่ามันก็คือมือถือเครื่องหนึ่งถูกต้องไหมแต่เป้าหมายนั้นจะขับเคลื่อนชีวิตของคุณถ้าบวกด้วยเหตุผล เช่น คุณบอกเลยว่า ถ้าคุณ ร่ำรวยคุณจะสามารถมีเงินในการซื้อบ้านให้คุณพ่อคุณแม่เหตุผลที่1ใช่ไหมเหตุผลที่ 2 คือถ้าคุณร่ำรวยคุณจะสามารถส่งลูกคุณไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์ อย่างเช่นผมเนี่ยวางแผนว่าจะส่งลูกไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์โรงเรียนหนึ่งนะครับค่าเทอม 1 ล้านบาท พอเรามีเงินใช่ไหมครับเราจะสามารถทำสิ่งนั้นได้นี่ข้อที่2นะข้อที่ 3 คือถ้าคุณผูกเป้าหมายไปอีกนะครับหลายๆข้อ เช่นข้อที่ 3 บอกว่า ถ้าคุณเนี่ยมีเงินมากพอคุณจะไร้กังวลเรื่องอนาคต ว่าคุณจะมีเงินส่งลูกไหมถ้าคุณเกิดเสียชีวิตไปก่อนที่เขาจะจบมหาลัยคุณจะสบายใจ ข้อที่ 4 คือคุณจะได้รถในฝันที่คุณอยากได้ และซื้อมันเท่าที่คุณต้องการ ข้อที่ 5 มันอาจจะทำให้แฟนของคุณเนี่ยไม่ต้องทำงานหนักเหมือนทุกวันนี้ บางคนอาจจะมีแฟนทำงานหนักมาก แต่ถ้าทำธุรกิจสำเร็จนะครับมีรายได้หลักล้าน แฟนคุณอาจจะออกมาช่วยกันทำธุรกิจ แล้วก็ลาออกจากงานประจำก็ได้ ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่าเป้าหมายมันจะเร้าใจถ้ามันบวกด้วยเหตุผลว่าทำไมคุณถึงต้องได้เป้าหมายนั้น ดังนั้นผมให้เคล็ดลับนี้ไปนะครับฟรีๆแล้วเป็นมีมูลค่าเป็นพันล้านเลยผมบอกได้เลยว่า ถ้าใครเอาเป้าหมายไปผูกกับเหตุผลนะครับ แล้ว ทบทวนเป้าหมายนั้นทุกวันทุกวันทุกวันก่อนนอน คุณจะไม่มีวันหมดไฟในการสร้างเป้าหมายหรือเนรมิตเป้าหมายนั้นเป็นจริงแน่นอนดังนั้น ขออวยพรทุกคนนะครับ ใครมีเป้าหมายอะไร ผูกกับเหตุผลไว้ แล้วผมขออวยพรให้เป้าหมายของคุณนั้น มาเร็วมาง่ายกว่าที่คุณคิดไว้อีกนะครับ รักทุกคนสำหรับใครก็ตามที่ชอบไอเดียในคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ให้หมอทีมได้ขอบคุณล่วงหน้าจากใจสวัสดีครับ